ก่อนหน้านี้นะครับมีกระแสข่าวว่าคุณใบเตยเนี่ยหย่ากับดีเจแมนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นข่าวลือเป็นข่าวพูดกัน แต่วันนี้คุณใบเตย confirm แล้วครับว่าหย่ากันจริง ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องราวของสาเหตุการหย่าอะไรอย่างนี้ต่างๆ คุณใบเตยขอไม่ตอบ แต่ว่าก็บอกอยู่นะครับว่ากิจวัตรประจำวันของเธอเนี่ยยังมีการไปเยี่ยมคุณแมนทุกวัน ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนเช้าเนี่ยก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามปกติเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการไปเยี่ยมคุณแมน ต้องยอมรับว่าคุณใบเตยนะครับก็หลังจากที่ออกมาก็ยังคงต้องใช้ ชีวิตนะครับต่อมาแล้วก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะก้าวผ่านเรื่องพวกนี้จริงๆ โดยคุณใบเตยก็ยอมรับอีกนะครับว่าเป็นผู้ผู้ป่วยจิตเวชนะครับแล้วก็ รับประทานแล้วก็ใช้ยาเพื่อรักษาอยู่นะครับแล้วก็ยังคงใช้ยาอยู่แต่ว่าในปริมาณที่ลดลงแล้วนะครับหลังจากที่ร่างกายเนี่ยก็ดีขึ้นแต่ยังไงก็ต้องหลับเพราะว่าถ้าไม่หลับเลยเนี่ยก็ ทำงานต่อไม่ได้โดยกำลังใจสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องลูกนะครับโดยที่บอกว่าครอบครัวของคุณใบเตยเนี่ยผ่านเรื่องลำบากลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย แฟนของคุณลุกนะครับน้องน้องชายของคุณใบเตยแล้วก็เกิดในเรื่องของคดีความต่างๆขึ้นมา อ่ะ ก็ตามนี้นะครับอัปเดตในส่วนของคุณใบเตยเนาะ